ช่อใหญ่ใหญ่นะคะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆมีหลายต้นนะจ๊ะ สีสวยไหมจ๊ะเพื่อนๆไก่ง่อนไก่ พระอาทิตย์ก็กำลังโผล่นะคะแล้วก็มีต้นพุทธรักษาสีเหลืองนะคะเพราะว่าจะไม่สดแล้วนะคะ ก็เอามาทำสนาเลยนะคะเพื่อ ปกคลุม เห็นไหมคะ เป็นหงอนไก่นะเนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆช่อใหญ่ใหญ่นะคะ เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะเป็นสร้อยนะคะเราก็จะเข้าไปก้ามกายไม่ได้นะคะเขาทำหน้าที่ของเขานะคะก็มีเก้าอี้ให้เราได้นั่งพักผ่อนกันนะคะตรงนั้นก็เป็นที่ อาคารของผู้ดูแลเขาก็ชักไก่ง่อนไก่ พระอาทิตย์ก็กำลังโผล่นะคะแล้วก็มีต้นพุทธรักษาสีเหลืองนะคะเพราะว่าจะไม่สดแล้วนะคะ โหหรือเปล่านะเดี๋ยวขอสมคิดขอเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นดอกไม้นะคะ มันเป็นต้นหงอนไก่นะคะเพื่อนๆทางไม่รู้นะคะเห็นไหมคะ เป็นหงอนไก่นะเนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆช่อใหญ่ใหญ่นะคะ เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะเป็นสร้อยนะคะมันก็เป็นเป็นป่าดงดิบนะคะนี่ดอกกุหลาบช่อดอกเอ่อหงอนไก่บ้านเราจะเรียกหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งก็จะมีแบบหงอนไก่เหมือนเห็นไหมคะ เป็นหงอนไก่นะเนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆช่อใหญ่ใหญ่นะคะ เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะเป็นสร้อยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละค่ะนุ่มนุ่มค่ะเพื่อนๆนี่นุ่มมากเลยค่ะสมคิดสัมผัสแล้วนะคะ ดอก สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์จ้าทำหลังคาหนานะคะเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ความหนาของหลังคานะคะดูสิ แล้วก็ข้างไม้นะคะต้นไหนที่ดอกไม้มัน หมดอายุเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็เอา เพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละค่ะนุ่มนุ่มค่ะเพื่อนๆนี่นุ่มมากเลยค่ะสมคิดสัมผัสแล้วนะคะ ดอกก็เป็นเป็นป่าดงดิบนะคะนี่ดอกกุหลาบช่อดอกเอ่อหงอนไก่บ้านเราจะเรียกหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งก็จะมีแบบหงอนไก่เหมือนมันก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะสายแล้วนะ ให้ดูนะแล้วตรงนู้นก็จะเป็น ตึกอาคารของผู้ดูแลนะคะก็จะ ในก็ก็จะมีท่อฮีทเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะสงสัยข้างในจะใช้เตาอั้งโล่นะจ๊ะเพราะว่าที่ท่อนั้นมีลูกอ๋อมีควันนะคะเหมือนกับต้นที่ ข้าวขนมปังนั่นแหละจ้าที่เขาเอามาทำขนมปังนะคะเขาก็เอามาทำเป็นหลังคานะคะก็ทำความหนามากเลยนะจ๊ะเพื่อน พามุงหลังหลังคานะคะเป็นต้นหญ้านะคะ เขาก็เอามาตัดเป็นก็เอามาทำสนาเลยนะคะเพื่อ ปกคลุม นี่นะคะวิถีชีวิตของแต่ละภาคแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ ทำมาจากต้นข้าวสาลีนั่นเองคือต้นก็เป็นเป็นป่าดงดิบนะคะนี่ดอกกุหลาบช่อดอกเอ่อหงอนไก่บ้านเราจะเรียกหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งก็จะมีแบบหงอนไก่เหมือนจะ มันก็เป็นสี เขาเรียกสีอะไรคะเนี่ยเพื่อนๆสมคิดไม่รู้นี่เนี่ย สีเลือดพามุงหลังหลังคานะคะเป็นต้นหญ้านะคะ เขาก็มาตัดเป็น เพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละค่ะนุ่มนุ่มค่ะเพื่อนๆนี่นุ่มมากเลยนะคะสมคิดสัมผัสแล้วนะคะ ดอกเก็บทั้ง หน้าฝนก็ใช้ได้หน้าหนาวก็ ทำให้อบอุ่นได้นะคะดูความหนาของหลังคาที่เขาเอาต้นข้าวสาลีก็เป็นเป็นป่าดงดิบนะคะนี่ดอกกุหลาบช่อดอกเอ่อหงอนไก่บ้านเราจะเรียกหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งก็จะมีแบบหงอนไก่เหมือนมีควันไฟ เขาจะไทยใช้ฟืนนะจ๊ะทำในเตาอั้งโล่นะแต่ว่าหลังคานี่ค่ะเขาเอาต้น ต้นอะไร สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์จ้าต้นที่ ข้าวขนมปังนั่นแหละจ้าที่เขาเอามาทำขนมปังนะคะเขาก็เอามาทำเป็นหลังคานะคะก็ทำความหนามากเลยนะจ๊ะเพื่อน ในก็ก็จะมีท่อฮีทเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะสงสัยข้างในจะใช้เตาอั้งโล่นะจ๊ะเพราะว่าที่ท่อนั้นมีลูกอ๋อมีควันนะคะเหมือนกับคล้ายต้นหญ้านะคะเพื่อนๆนี่ ต้นอ๋อ ต้นข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ต้นข้าวสาลีค่ะนี่เขาไม้ประเภทนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะจ๊ะเนี่ย ไม่ออกดอกเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์จ้ามาทำนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เป็น ห้องสำหรับผู้ดูแลต้นไม้นะคะ ที่คอยมาสับเปลี่ยนดอกไม้มาทำนะจ๊ะเพื่อนๆก็เป็น ห้องสำหรับผู้ดูแลต้นไม้นะคะ ที่คอยมาสับเปลี่ยนดอกไม้เห็นไหมคะ เป็นหงอนไก่นะเนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆช่อใหญ่ใหญ่นะคะ เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะเป็นสร้อยนะคะเป็นไม้ประเภทนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะจ๊ะเนี่ย ไม่ออกดอกเพื่อนๆหูหรือเปล่านะเดี๋ยวขอสมคิดขอเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เป็นไม้นะคะต้นไหนที่ดอกไม้มัน หมดอายุเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็เอาสมคิดเรียกดอกหงอนไก่ จะเป็นหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ ประเภทเล็กๆในทำหลังคาหนานะคะเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ความหนาของหลังคานะคะดูสิ แล้วก็ข้างหมูหรือเปล่านะเดี๋ยวสมคิดขอเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เพื่อนต้นที่ ข้าวขนมปังนั่นแหละจ้าที่เขาเอามาทำขนมปังนะคะเขาก็เอามาทำเป็นหลังคานะคะก็ทำความหนามากเลยนะจ๊ะเพื่อน คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะสายแล้วนะ ให้ดูนะแล้วตรงนู้นก็จะเป็น ตึกอาคารของผู้ดูแลนะคะก็จะจะ มันก็เป็นสี เขาเรียกสีอะไรคะเนี่ยเพื่อนๆสมคิดไม่รู้นี่เนี่ย สีเลือด นี่นะเขากำลังตุ้มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกนะแล้วก็สีม่วงๆ สวยๆนะ ดีมาทำนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เป็น ห้องสำหรับผู้ดูแลต้นไม้นะคะ ที่คอยมาสับเปลี่ยนดอกไม้น่ะหงอนไก่ใหญ่ๆจริงๆแต่อันนี้มันเป็นสร้อยๆหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งนะจ๊ะ ในก็ก็จะมีท่อฮีทเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะสงสัยข้างในจะใช้เตาอั้งโล่นะจ๊ะเพราะว่าที่ท่อนั้นมีลูกอ๋อมีควันนะคะเหมือนกับพามงหลังหลังคานะคะเป็นต้นหญ้านะคะ เขาก็มาตัดเป็นดอกนุ่มๆนะคะนี่ <laughs> นนก็อีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆให้ดูนะคะหงอนไก่นะ งอนไก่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  นี่ค่ะพระอาทิตย์ก็กำลังโผล่นะคะแล้วก็มีต้นพุทธรักษาสีเหลืองนะคะเพราะว่าจะไม่สดแล้วนะคะ ทำที่ให้สวนเรา แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆต้นไม้พันธุ์ต่อไปมาทดแทนกันนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ป่าใหญ่ๆดงดิบทั้งนั้นนะคะเนี่ยเขาก็จะล้อมรั้วนี่นะคะวิถีชีวิตของแต่ละภาคแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ ทำมาจากต้นข้าวสาลีนั่นเองคือเก็บทั้ง หน้าฝนก็ใช้ได้หน้าหนาวก็ทำให้อบอุ่นได้นะคะดูความหนาของหลังคาที่เขาเอาต้นข้าวสาลี ช่อใหญ่ใหญ่นะคะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆมีหลายต้นนะจ๊ะ สีสวยไหมจ๊ะเพื่อนๆสมคิดเรียกดอกหงอนไก่ จะเป็นหงอนไก่อีกประเภทหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ ประเภทเล็กๆในหมูหรือเปล่านะเดี๋ยวสมคิดขอเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆนี่นี่สวยงามมากนะคะเดี๋ยวนั่นรอยเขาตัดไปแล้วก็มีนะคะนี่นะคะช่อนี้ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆช่อหงอนไก่นะคะเนี่ย เก็บทั้ง หน้าฝนก็ใช้ได้หน้าหนาวก็ทำให้อบอุ่นได้นะคะดูความหนาของหลังคาที่เขาเอาต้นข้าวสาลี นี่นะคะเขากำลังตุ้มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเนี่ยแล้วก็สีม่วงๆ สวยๆนะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละค่ะนุ่มนุ่มค่ะเพื่อนๆนี่นุ่มมากเลยค่ะสมคิดสัมผัสแล้วนะคะ ดอกจ้ะ มันก็เป็นสี เขาเรียกสีอะไรคะเนี่ยเพื่อนๆสมคิดไม่รู้นี่เนี่ย สีเลือดเก็บทั้ง